สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับเนื้อหาในเพราะอะไรทำไม Silent Hill ในคลิปนี้จะเป็นเนื้อหาของสุภาพบุรุษอีกท่านหนึ่งนะครับและเป็นตัวละครสำคัญใน Silent Hill F นี้นั่นก็คือผู้ชายในโฉมหน้าของหน้ากากจิ้งจอก Tsuneki Kotoyuki นั่นเอง ถ้าเกิดคุณเล่นรอบแรกนะครับจบแบบ normal ending ก็จะเป็นตัวละครสมทบเท่านั้นเองครับแต่ถ้าคุณเริ่มขึ้น New Game Plus ครับเขาจะเป็นตัวละครสำคัญที่คอยกำหนดเส้นเรื่องของแต่ละแบบจบเลยทีเดียว เบื้องหลังหน้ากากของเขาครับเป็นชายรูปงามที่มีใบหน้าอันอ่อนโยนแต่มันกลับแฝงไว้ด้วยปริศนามากมายที่รอให้คุณค้นคำตอบอยู่ครับและวันนี้เราจะมาเจาะลึกตัวละครตัวนี้กันนะครับว่าเขามีความสำคัญในเส้นเรื่องแบบจบแต่ละแบบอย่างไรเอกสารหลักฐานที่ยืนยันถึงตัวเขา อารมณ์ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเหตุการณ์นี้เป็นอย่างไรบ้างวันนี้เราจะค้นคำตอบทั้งหมดกันครับแต่ก็ย้ำกับคุณผู้ชมไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าเนื้อหาที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการจะเจาะจงในเส้นเรื่องแบบจบใดเป็นพิเศษนะครับเพียงแต่จะนำเอกสารหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Tsuneki Kotoyuki มาตีแผ่ให้คุณผู้ชมได้รับทราบทั้งหมดกันว่ามันมีอะไรบ้าง เพราะถ้าเกิดเราเจาะจงไปที่เส้นเรื่องใดเส้นหนึ่งแล้วนะครับอาจจะส่งผลของมุมมองคุณผู้ชมที่มีต่อตัวเขาได้ผมพยายามที่จะให้เรื่องนี้เป็นกลางมากที่สุดนะครับเพื่อไม่ส่งผลถึงอรรถรสต่อคุณผู้ชมเพราะอย่างที่เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ในคลิปเพราะอะไรทำไม Silent Hill ครับว่าในส่วนของเนื้อเรื่องแต่ละแบบจบนั้นเอาไว้ที่หลังนะครับให้ทุกคนตัดเรื่องเนื้อเรื่องของเกมนี้ในแต่ละแบบจบออกไปจากหัวให้หมดนะครับเนื้อหาในคลิปนี้แค่ต้องการให้คุณผู้ชมนะครับได้รู้ถึงข้อมูลของ Kotoyuki มากขึ้นเท่านั้นเองเอาละครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ Kotoyuki มีอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ ว่าในมุมของเด็กผู้ชายทั่วไปธรรมดาครับที่ใช้ชีวิตปกติอยู่กับคุณแม่ของเขาชีวิตธรรมดาของมนุษย์ผู้ชายคนหนึ่งครับที่ชื่อฟูจิโทริ Kotoyuki ใช้ชีวิตอยู่เงียบๆในเมืองเงียบสงบนั่นก็คือเอบิสึเงากะนี่เอง โดยที่เจ้าตัวครับไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วครับตัวเขามีสายเลือดของจิ้งจอกที่เป็นเทพคอยสิงสถิตดูแลที่นี่ในนามอินาริซามะ เขาไม่เคยได้รู้เรื่องนี้เลยครับจนกระทั่งเขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือรักแรกของเขาหรือก็คือชิมิสึ Hinako นั่นเอง มันคือรักแรกรักเดียวที่เป็นรักแรกพบ และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนครับ จะเรียกว่าทุกขลาภก็ได้นะครับเพราะมันเกิดจากอุบัติเหตุที่เขาโดนจิ้งจอกกัดครับโดยจิ้งจอกตัวนั้นที่มากัดเขาครับไม่มีหลักฐานอะไรยืนยันนะครับแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นคิวบิหรือจิ้งจอกเก้าหางที่แปลงกายมานั่นเองและจังหวะที่โดนจิ้งจอกนั้นกัดเข้าไปครับก็เป็นชิมิสึ Hinako นะครับที่กระโจนเข้ามาช่วยก็ช่วยทั้งคนช่วยทั้งหมาครับเพราะหมาตัวนั้นครับก็กำลังจะโดนคนทำร้ายครับเนื่องจากว่าก็มาทำร้ายเด็กก่อนครับแล้วก็มีคำเตือนไว้บอกอยู่เสมอว่าให้ระวังไว้ให้ดีครับอาจจะเป็นต้นตอของสาเหตุของคนหายที่เมืองเอบิสึเงากะนี่ก็ได้ ถ้าเจอจิ้งจอกที่ใดก็ตามอย่าไปใกล้มันครับอยู่ให้ห่างมันเข้าไว้และการที่จิ้งจอกครับเข้ามาอยู่ในเขตที่ชุมชนที่มนุษย์อาศัยอยู่ก็ไม่ใช่เรื่องปกติเลยครับมันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอนปกติมันจะหลบซ่อนตัวจากผู้คนนะครับแล้วก็คอยขโมยของอาหารไม่ว่าจะเป็นไก่หรืออะไรก็ตามที่เป็นของกินหรือมาคาบสัตว์เลี้ยงของคุณหายไปเลยก็ได้ แต่การที่มันกล้าปรากฏตัวต่อหน้ามนุษย์ครับและก็เผชิญหน้ากับมนุษย์โดยตรงต้องเป็นลางร้ายอย่างไม่ดีอย่างแน่นอน แต่ด้วยความน่าเอ็นดูของจิมิสึ Hinako ครับเธอก็โดดเข้ามาขวางเอาไว้และช่วยจิ้งจอกตัวนั้นหนีเข้าป่าไปได้ส่วน Kotoyuki ครับโดนกัดเข้าไปก็อาการค่อนข้างสาหัสครับแต่ดูเหมือนตอนนั้นเขาจะลืมความเจ็บปวดไปครับเนื่องจากตะลึงในความน่ารักหรือความสวยของชิมิสึ Hinako อยู่ก็ไม่ทราบได้ครับแทนที่จะบ่นเจ็บโอ้ยเจ็บฉันเจ็บแต่คำแรกที่เขาพูดออกมานั่นก็คือชื่ออะไรจ๊ะไม่บ่นเจ็บแม้แต่นิดเดียวคำแรกที่เขาเอ่ยก็คือถามชื่อนั่นเองเออผมชื่อ Kotoyuki นะเธอชื่ออะไรเหรอในวินาทีนั้นเขาก็ได้รู้ว่ารักแรกพบของเขาก็คือชิมิสึ Hinako นั่นเองครับและจากเหตุการณ์นั้นนะครับทำให้เขาล้มป่วยอย่างหนักครับเข้าโรงพยาบาลด้วยไข้สูงถึงสี่สิบองศาแต่ด้วยปาฏิหาริย์หรืออะไรก็ไม่ทราบได้ครับจากนั้นไม่นานครับอาการเขาก็หายดีไวอย่างไม่น่าเชื่อแผลที่เคยมีร่องรอยก็เหมือนจะหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หนำซ้ำครับเมื่อเขาฟื้นขึ้นมาเขาก็เปลี่ยนเป็นคนละคนไปเลยจากเด็กชายวัยแค่เก้าขวบที่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาครับกลายเป็นเด็กเก้าขวบที่ดูโตเกินวัยทำอะไรที่ดูเกินตัวครับเป็นผู้ใหญ่อย่างเหลือเชื่อมีความเฉลียวฉลาดและก็สามารถศึกษาหาความรู้เรียนหนังสือได้ไวกว่าคนอื่นเขาแต่นอกจากสิ่งที่เขาแสดงออกกับคนอื่นแล้วครับภายในใจของเขายังพร่ำเพรื่อถึงคนคนหนึ่งตลอดเวลานั่นก็คือ Hinako นั่นเองเขาสลัดเธอออกจากสมองเขาไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวณตอนนั้นเขาไม่รู้เลยว่า ตั้งแต่วินาทีที่เขาถูกจิ้งจอกกัดเขาได้ตกอยู่ภายใต้มนต์สะกดอันน่าสะพรึงกลัวเข้าซะแล้ว หลังจากรักษาอาการบาดเจ็บจนหายดีครับ Kotoyuki ก็ออกจากโรงพยาบาลและก็ได้รับรู้ถึงความจริงที่น่าตกใจที่ว่าจริงๆแล้วนามสกุลฟูจิโทริไม่ใช่นามสกุลที่แท้จริงของเขาครับนามสกุลจริงๆของเขาและก็คือ Tsuneki ซึ่งเป็นตระกูลชั้นสูงหรือจะเรียกง่ายๆก็คือตระกูลไฮโซนั่นเองครับ เอาอยู่ดีๆก็เป็นทายาทคนรวยซะอย่างนั้นหนำซ้ำแค่นั้นไม่พอครับแม่ของเขายังบอกว่าเขาจะต้องไปเป็นผู้สืบทอดตระกูลอีกด้วย จดมีจดหมายนะครับของแม่ผู้เคร่งครัดที่เขียนถึงลูกชายของเธอนั่นก็คือ Kotoyuki นั่นเอง ข้อความมีดังนี้ครับ ลูกคงรู้ดีว่าลูกแตกต่างจากเด็กคนอื่นๆที่อยู่ในเมืองนี้ลูกมีเลือดของชนชั้นสูงไหลเวียนอยู่ในร่างกายของลูก แน่นอนว่าเด็กๆก็ต้องมีการละเล่นกันทั่วไปแต่แม่อยากจะเตือนลูกให้จำไว้ว่า ลูกต้องเลือกให้ดีว่าลูกจะเลือกเล่นกับใคร ลูกอาจจะคิดว่าแม่อาจจะทำอะไรเวอร์เกินเบอร์ไปหน่อยแต่ว่ายังไงได้โปรดเคารพคำขอของแม่ระหว่างที่ลูกยังเป็นเด็กอยู่นะ เพราะเมื่อลูกโตขึ้นลูกจะสามารถเลือกทำได้ตั้งใจปรารถนา ถึงแม้ว่าลูกจะจนไม่มีเงินก็ตามแต่อย่าจนน้ำใจ ลูกต้องไม่ลืมว่าลูกมีสายเลือดชนชั้นสูงของคุณพ่อไหลเวียนอยู่ในตัวลูก ลูกต้องตั้งใจเรียนให้หนักและเรียนรู้วิถีของสุภาพบุรุษอย่าคิดว่าลูกเป็นแค่เด็กผู้ชายธรรมดาลูกแค่รอเวลาที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นรอวันที่คุณพ่อของลูกจะมาขอความช่วยเหลือจากลูกจำคำแม่ไว้เลย นามสกุลของลูกจริงๆแล้วคือ Tsuneki และโชคชะตาของลูกหลานตระกูล Tsuneki จะมาพร้อมโชคดีในระหว่างที่โลกยุ่งเหยิงพ่อของลูกเองก็สืบทอดตำแหน่งมาด้วยสถานการณ์แบบนั้นแหละ และลูกที่มีเชื้อสายของพ่อก็จะเป็นรายต่อไป ในการตั้งชื่อลูกขึ้นมาน่ะแม่ใช้ตัวอักษรจากชื่อของพ่อและก็แม่อย่างละตัวมารวมกันเป็นชื่อลูก ที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่าเมื่อคนของตระกูล Tsuneki ได้ยินชื่อลูกแล้วแล้วก็พวกเขาก็จะรู้ทันทีว่าลูกเป็นลูกของพ่อกับแม่ วันนี้แม่มีข่าวดีจะบอกเป็นข่าวคราวคนตายที่เกิดในครอบครัว Tsuneki นางผู้หญิงที่พ่อเก็บไว้เยี่ยงสัตว์เลี้ยงนั้นมันตายไปแล้วและตอนนี้คุณปู่ของลูกที่เป็นหัวหน้าของตระกูลในตอนนี้ ได้เชิญลูกให้ไปที่คฤหาสน์ของ Tsuneki เพื่อทำให้ลูกเป็นผู้สืบทอดคนใหม่ เอ่อโน้ตไว้นิดนึงนะครับสำหรับเนื้อหาตรงนี้ผมเคยกล่าวรายละเอียดไปแล้วในอะไรทำไมใน Silent Hill นะครับไปหาดูกันได้นะครับในเนื้อหาในช่วงที่ว่าทำไม Kotoyuki ถึงอยู่แต่คฤหาสน์ไม่ออกมาในโลกของความจริงนะครับไปดูกันได้ครับ อ่ะต่อครับผมน่าเสียดายที่แม่ไม่สามารถไปพร้อมกับลูกกับพ่อได้แต่อย่างน้อยๆแม่ก็ทำให้ลูกได้กลายเป็นผู้สืบทอดของตระกูล Tsuneki ถึงมันจะกระทันหันไปหน่อยนะลูกแต่เราต้องย้ายบ้านกันเลยในวันพรุ่งนี้ ในส่วนของโรงเรียนนั้นแม่ได้ไปแจ้งคุณครูให้ลูกเรียบร้อยเพื่อจะได้ให้ลูกมีโอกาสได้บอกลาเพื่อนๆของลูกเดี๋ยวแม่จะเล่าทุกอย่างให้ฟังตอนถึงบ้านและจดหมายของคุณแม่ของ Kotoyuki ก็จบลงตรงนี้ครับก็น่าสงสารอยู่เหมือนกันนะครับยังไม่ทันได้บอกรักต้องบอกลาซะแล้วปะโถเอ๋ยและแล้วก็มีจดหมายนะครับที่ Kotoyuki เขียนร่างเอาไว้นะครับแต่คงไม่ทันได้อ่านนะครับเป็นเขียนจดหมายบอกลาชิมิสึ Hinako ที่เขาต้องย้ายออกไปจากอิบิสึเงากานั่นเอง ฉันคงเป็นเด็กฟ้าประทานมั้งเกิดมาในครอบครัวดีๆมีพ่อแม่มีครอบครัวดีๆมีเงินใช้ถุยแต่ในวันนั้นวันที่ฉันที่เจอเธอที่สนามเด็กเล่นนั่นน่ะเธอดูล่องลอยและก็อ้างว้างอยู่คนเดียวฉันรับรู้ได้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของการดูถูกความโมโห ความน่ารังเกียจ ความอิจฉาริษยาตรงนี้น่าจะหมายถึงความอารมณ์ความรู้สึกของคนอื่นที่มอง Hinako นะครับที่ Kotoyuki เขารับรู้ได้นั่นเองและพอฉันคิดถึงเรื่องนี้มันก็เหมือนกับการที่เธอสอนฉันให้รับรู้ถึงอารมณ์ความรู้สึกของพวกเด็กๆถ้ามันไม่ใช่เพราะเธอแล้วก็ฉันก็คงเหมือนปลาตัวดึงตัวเดียวที่อยู่ในบ่อและก็มีความสุขอยู่ในบ่อเล็กๆของตัวเองตอนนี้ฉันกำลังใช้ชีวิตอยู่นอกเมืองเอบิสึเงากะและของขวัญที่เธอให้ฉันมานั้น วันนี้ฉันอยากจะบอกเธอว่าขอบคุณนะ เอาฉันจะอ่านข้อความแบบนี้ต่อหน้าทุกคนได้ยังไงเนี่ยฉันว่าฉันพอดีกว่าและก็จบไปครับ ก็บอกไว้นิดนึงนะครับการแปลตามสไตล์ของผมคือการแปลแล้วก็ให้ได้อรรถรสนะครับอาจจะไม่ได้เป๊ะทุกคำนะครับแต่ให้ทุกคนเข้าใจได้โอเคนะ และ Kotoyuki กับแม่ครับก็ต้องย้ายออกจากที่อิบิซึงาโอกะนะครับไปอยู่ที่คฤหาสน์ของ Tsuneki และก็รับบทผู้สืบทอดตระกูลต่อไป จากนั้นระหว่าง Kotoyuki ครับกับ Hinako ครับก็เป็นรักทางไกลรักระยะไกลครับ long love distance ในระหว่างที่ Kotoyuki ครับหาทางติดต่อกับชิมิสึ Hinako เขาก็ได้ที่อยู่บ้านของ Hinako มาครับคาดว่าน่าจะเกิดจากการเรียนที่เดียวกัน พอได้ที่อยู่บ้านมาครับ Kotoyuki ก็ทำการสื่อสารและติดต่อกับชิมิสึ Hinako ผ่านทางจดหมายโดยฉบับแรกที่เขียนครับน่าจะเป็นตอนที่ย้ายออกจากเมืองอย่างเป็นทางการนะครับ เขียนเอาไว้ว่า ฉันรู้ว่ามันอาจจะกระทันหันนะแต่ฉันต้องย้ายบ้านแล้วล่ะ ฉันจะไม่มีทางลืมเธอเลย Hinako ขอบคุณที่เธอช่วยชีวิตฉันในวันนั้น Kotoyuki จากนั้นการติดต่อกันระหว่าง Kotoyuki กับ Hinako ครับก็จะผ่านทางจดหมายทั้งหมดเพราะทั้งคู่ไม่ได้เจอกันเนื่องจากว่า Kotoyuki ก็ย้ายเข้าไปในที่คฤหาสน์ของ Tsuneki และไม่ได้ออกมาเลยครับ พอย้ายเข้าไปอยู่ที่นั่นครับจดหมายก็จะไม่ใช่จดหมายธรรมดาที่เขียนเหมือนเด็กเขียนทั่วไปครับก็จะเป็นจดหมายที่เหมือนเป็นทางการมากขึ้นโดยทุกฉบับนะครับจะประทับด้วยตาครั่งดอกคุสุ โดยฉบับแรกก็มาแบบงงครับชิมิสึ Hinako ก็ยังไม่รู้ว่าจดหมายนั้นมาจากใครครับแต่ตอนนั้นคาดว่ามนต์สะกดที่เกิดจากจิ้งจอกเก้าหางกัดครับก็น่าจะส่งผลให้ตัวเขาเปลี่ยนไปมากขึ้นครับ และคำพูดคำจาที่ดูมีความสละสลวยมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆเลยครับ ในส่วนของมนต์สะกดนะครับมันเริ่มจากอะไรตอนไหนเดี๋ยวผมไปกล่าวในส่วนของ part เนื้อเรื่องกันแล้วกันนะครับว่ามันมาจากอะไรและทำไมต้องใช้และ Hinako คาดว่าโดนมนต์สะกดที่ตอนไหนเดี๋ยวค่อยไปว่ากันตอนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับจดหมายที่ประทับด้วยตาครั่งดอกคุสุฉบับแรกนะครับที่ทาง Kotoyuki เขียนถึง Hinako มีดังนี้ครับ บอกเลยว่าถ้าเราได้อ่านตอนแรกเราก็งงครับ เขียนไว้ว่ามีสิ่งมีชีวิตมากมายที่เมื่อโตเต็มวัยต้องออกมาจากกระดองที่ตัวเองสร้างขึ้น ฉันเชื่อว่าเธอคงรู้สึกอึดอัดเมื่อเธอได้รู้ถึงสัญญาณว่าเธอกำลังโตขึ้น โดยความรู้สึกนั้นเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเธอต้องออกมาจากกระดองได้แล้ว เธอไม่คิดหน่อยหรือว่ามันแปลกไปหน่อยไหมที่บังเอิญว่าเธอชื่อเบบี้เบิร์ดหรือก็คือในภาษาญี่ปุ่นก็คือ Hinako นั่นเอง เธอจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงนี้อันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าใกล้ถึงเวลาที่เธอจะสยายปีกและออกบินของเธอแล้ว อ่ะคุณผู้ชมลองคิดดูครับว่ามีจดหมายฉบับนี้มาถึงบ้านและคุณอ่านอยู่คุณจะรู้สึกยังไงครับ <laughs> และฉบับต่อมาของ Kotoyuki ครับก็เป็นจดหมายฉบับเดียวกันหน้าตาเหมือนกันเลยครับประทับด้วยตาคลั่งดอกคุสุแล้วก็มีกลิ่นของดอกไม้จันทร์อยู่ แต่ตอนนี้สำหรับ Hinako เชื่อว่าจดหมายนี้เป็นของผู้ชายส่งมาหาเธอแน่นอนครับ ฉันไม่เห็นเหตุผลเลยว่าทำไมเธอต้องผูกมัดตัวเองไว้แบบนั้น หรือก็คือไม่มีเหตุผลเลยที่ตัวเธอในอนาคตจะต้องถูกตัวตนในวันนี้ของเธอบีบบังคับเอาไว้ อย่างไรก็ตามฉันอยากจะขอบคุณเธอนะ กับดอกไม้สวยๆที่เธอใส่ซองมาเนี่ย คือในสมัยนั้นนะครับ หรือสมัยย้อนไปสักยี่สิบ ยี่สิบ ปีสมัยผมเนี่ยนะ การที่จะให้มันโรแมนติกก็จะใส่ดอกไม้ทับใส่กระดาษถูกไหมครับ เป็นดอกไม้แห้งใส่ซองจดหมายไปหรือใส่หน้ากระดาษไปถูกไหมครับ อ่ะ เข้าใจความรู้สึกนั้นไหมครับ มันคือของขวัญชิ้นแรกที่ฉันได้รับจากเธอเลย มันคือช่วงเวลาที่มีค่า ฉันจะเก็บไว้จนถึงวันสุดท้ายของฉัน จดหมายฉบับนี้นะครับ เป็นจดหมายที่เขียนตอบจากจดหมายของ Hinako ที่เขียนไปให้กับทาง Kotoyuki นะครับ นั่นก็คือฉบับนี้นั่นเอง น่าจะเป็นฉบับหลังจากที่หลังจากจบม หกนะครับ Hinako ก็ได้มีการประกาศแต่งงานและก็ได้รู้ว่าคู่แต่งงานของเธอในอนาคตก็คือ Kotoyuki นั่นเองครับ แต่ในเนื้อเรื่องนะครับ ทางชิมิสึ Hinako จำไม่ได้ครับ ว่าเธอไปเขียนจดหมายนี้เมื่อไหร่อะไรยังไงนะฮะ ถ้าเอาเข้าใจง่ายครับ ตัวเธอเป็นคนสองบุคลิกครับ และก็ตามที่ผมเคยแนะนำในการดู cutscene นะครับ ให้ดูแยกกันนะครับ ระหว่างชิมิสึ Hinako และก็ Hinako โดยฉบับจดหมายฉบับนี้นะครับ ที่ทาง Hinako นะครับ ใช้คำว่า Hinako แล้วกันเนาะ เพราะเป็นในฐานะเจ้าสาวนะ เขียนตอบจดหมายฉบับแรกของ Kotoyuki ไปครับ ไม่มีอะไรในชีวิตนี้ฉันเกลียดไปกว่าผู้หญิงที่ถูกตีตราจองเอาไว้ แต่พอฉันคิดถึงเรื่องของคุณ ฉันก็เริ่มคิดว่า เออเออคงมีเหตุผลที่ฉันเกิดมาเป็นผู้หญิงแล้วละมั้ง ฉันขอให้ความรู้สึกนี้ส่งไปถึงคุณ เหมือนกับเมล็ดของดอกดันเดลิออนที่ลอยไปตามลม โอ้โหยตายตายแบบนี้ด้อมตายกันไปแถบๆ ก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็ลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ แต่ขอย้ำว่านี่คือ Hinako นะครับ ไม่ใช่ชิมิสึ Hinako นะจ๊ะ เอาละครับมาดูจดหมายฉบับสุดท้ายนะครับ ที่ Kotoyuki นะครับ เขียนถึง Hinako ในตอนจบเกมแบบ True Ending นะจ๊ะ เป็นจดหมายหลังจากเกิดเรื่องราวทั้งหมดนะครับ และก็จบลง โดยที่ Kotoyuki นะครับ ก็ผันตัวย้ายออกนะครับ น่าจะออกจากคฤหาสน์ Tsuneki นะครับ แล้วก็ไปใช้ชีวิตอย่างคนปกติ จดหมายจาก Kotoyuki นะครับ <coughs> ปรับโทนนิดหนึ่งครับ <coughs> ตอนนี้ที่ที่ฉันอยู่เนี่ย ก็เป็นวันที่อบอุ่นเหมือนเคย ที่เอบิซึโงกะเป็นไงบ้างอะ ฉันยังจำได้อยู่เลยอะ กับดอกแดนเดลิออนที่สวยงามที่เริ่มโต และก็ทะลุผิวของหินออกมา ฉันอยากจะขอบคุณจริงๆกับจดหมายที่เธอส่งมาให้ฉัน มันทำให้ฉันได้รู้จริงๆว่า ฉันจะเดินตามรอยเท้าของเธอ และใช้ชีวิตให้มีความสุขกับชีวิตแบบง่ายๆ อ้อ ฉันทำตามที่เธอแนะนำมาด้วยนะ ฉันซื้อเซนเบ้รสซอสเป็นครั้งแรกมาด้วยนะวันก่อนอะมาคิดดูแล้วมันก็ตลกจริงๆเลยอะกับผู้ชายคนหนึ่งใส่สูทเต็มตัว ต้องมาซื้อขนมราคาถูกแล้วก็กินกับเด็กๆอยู่หน้าร้านขายขนมแบบนี้ พอเด็กๆเห็นฉันแบบนั้น พวกเด็กๆก็ขำใหญ่เลย พี่นี่ก็แปลกนะ พี่ผู้ชายที่ไหนก็จะมาซื้อขนมราคาถูกกินกับเด็กแบบเนี้ย ฉันก็เลยอธิบายพวกเขาไปว่าตอนสมัยพี่เป็นเด็กอ่ะพี่ไม่ได้กินอะไรแบบนี้เลย พี่ก็เลยมากินกับพวกเธออยู่นี่ไง พอพวกเขาได้รู้แบบนั้นเนี่ยพวกเขาก็พากันแห่มาหาฉันด้วย แล้วก็บอกฉันว่าพี่มีรสนู้นรสนี้น่ากินด้วยนะมันมีรสอื่นน่ากินยิ่งกว่ารสซอสอีกเด้อพี่ อ๋อพอนึกขึ้นได้มีเด็กคนนึงแนะนำฉันว่าให้จิ้มแยมสตรอเบอรี่กินด้วยนะ พอคิดถึงภาพตอนนั้นแล้ว ภาพของผู้ชายตัวโตๆวัยทำงานกินขนมกับเด็กๆเอาตรงๆฉันก็เขินอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็รู้สึกได้ว่าความทรงจำสมัยวัยเด็กก็เริ่มฟื้นคืนขึ้นมา ฉันอยากจะทำความปรารถนาของฉันในสมัยวัยเด็กทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด และถ้าเกิดวันหนึ่งฉันสามารถทำแบบนั้นได้ ฉันก็อยากจะสารภาพความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธออีกครั้งหนึ่ง เออแปลไงเลี่ยนวะเนี่ยโอ้และนี่ก็คือจดหมายข้อความทุกอย่างนะครับที่ Kotoyuki เขียนถึง Hinako แล้วก็มีการโต้ตอบกันไปมาแล้วก็ประวัติโดยสังเขปของเขานะครับ ในส่วนของประเด็นอื่นที่เกี่ยวข้องกับ lore ของเนื้อเรื่องนะครับมีกล่าวไว้ในเพราะอะไรทำไมไปแล้วนะครับคุณผู้ชมท่านใดได้ไปดูคลิปนั้นมาก่อนก็จะเข้าใจคลิปนี้ไม่ยากถูกไหมฮะ เอาละครับทิ้งท้ายเหมือนเดิมนะครับด้วยไดอารี่ของชิมิสึ Hinako ที่เขียนถึง Kotoyuki ไว้นะครับว่าเธอมีความรู้สึกเกี่ยวกับเขายังไงบ้างครับ Tsuneki Kotoyuki ชายปริศนาภายใต้หน้ากากจิ้งจอก เขาไม่เคยถอดมันออกเลย ฉันก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้สัมผัสถึงตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย เขามีบุคลิกที่สง่างามราวกับเจ้าชาย ฉันว่าเขาต้องมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยมากๆแน่ๆ และด้วยเหตุผลใดๆบางอย่างดูเหมือนเขาจะรู้จักฉันดีและก็ปฏิบัติกับฉันอย่างอ่อนโยนด้วย เขาเป็นเหมือนกับเจ้าชายในนิยายเลย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องเล่าหรือเรื่องเขียนที่เขียนไว้ในนิยายในหนังสือเลย คุณเป็นใครกันน่ะและทำไมคุณถึงนำพาฉันไปในเส้นทางนี้ บางครั้งในแววตาที่แสนดีและอ่อนโยนคู่นั้น พอมันมองผ่านหน้ากากจิ้งจอกมา มันกลับคมกริบและก็น่าสะพรึงกลัว มันเหมือนกับว่าเขากำลังมองทะลุผ่านตัวฉัน ทิ่มแทงลงไปลึกถึงจิตวิญญาณของฉัน ตอนที่เราได้จับมือกันเดินน่ะเขาจะเดินนำหน้าฉันเสมอ เหมือนกับว่าเขากำลังจะพาฉันไปที่ไหนสักที่ ตอนที่ฉันจับมือเขาเอาไว้น่ะ ฉันก็สามารถก้มมองดูเท้าตัวเองได้ทุกครั้งที่เดิน ตอนที่เขาดึงมือฉันเบาๆเนี่ยฉันก็ได้รับรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร ฉันไม่จำเป็นต้องคิดอะไรอีกต่อไป ตราบใดที่ฉันทำตามที่เขาบอก ฉันก็จะพบแต่ความสุข เขาสัญญากับฉันว่าเขาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันปรารถนาเพื่อให้ฉันพอใจ ตราบใดที่ฉันยังมีลมหายใจอยู่ชีวิตฉันก็จะเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย ฉันจะอยู่ในสถานะที่ไม่มีใครสามารถดูถูกเหยียดหยามได้ และที่สำคัญกว่านั้นคือความรักที่ไม่มีวันที่สิ้นสุดที่เขามีให้ฉัน และจากทั้งหมดนี้ ฉันจะทุ่มเทและให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันมีกับเขา ทั้งร่างกายจิตใจและวิญญาณ ฉันจะให้เขาแม้แต่สิ่งที่ฉันห่วงแหนมาตลอดทั้งชีวิต และนั่นคือความตั้งใจและฉันตัดสินใจด้วยตัวของฉันเอง จากนี้ไปฉันจะให้เขาตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่างแทนฉัน ฉันจะทำตามที่เขาบอก และนี่คือความหมายของความสุขสำหรับฉัน ฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี ว่าทำไมเขาถึงอดทนต่อทุกสิ่งทุกอย่างเพียงเพื่อฉัน ยอมละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างในความปรารถนาในวัยเด็ก ทำทุกอย่างเพื่อฉัน ฉันยืนยันได้เลยว่าความรักที่เขามีต่อฉันเนี่ยเป็นของจริง ความปรารถนาของฉันที่อยากจะตอบแทนความรู้สึกของเขา ยังคงครอบงำฉันอยู่ครึ่งหนึ่ง แต่ว่าอีกตัวตนหนึ่งของฉันก็ยังมีความขัดแย้งกันอยู่ ต่างฝ่ายก็ต่างพยายามฆ่ากันให้ตายไปข้างหนึ่งเพื่อครอบครองตัวของฉัน มาถึงตรงนี้ฉันรับประกันกับคุณไม่ได้นะ ว่าฉันจะเป็นคนที่คุณยังปรารถนาอยู่หรือเปล่า หรือเป็นคนที่คุณต้องการให้ฉันเป็น คุณจะยังเต็มใจรอฉันอยู่ไหม Kotoyuki โอ้หวานซะเลี่ยนเลยนะครับ อ่ะ จบไปเรียบร้อยนะครับ เรื่องราวของ Tsuneki Kotoyuki ใน Silent Hill F นี่นะครับ ความรักอันบริสุทธิ์ที่เขามีนะครับ กับถูกครอบงำโดยเวทมนต์ของเคียวบิ ที่ควรจะเป็นความรักธรรมดาธรรมดาครับ ก็กลายเป็นความโกลาหลความวุ่นวายในเอบิสึโงกะนี่ซะอย่างนั้นนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ผมพยายามอธิบายให้เป็นกลางที่สุดไม่มีเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องของแต่ละแบบจบใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จัดให้แจ่มๆกับนิชิดะรินโกะ ดูซิว่าผมจะกลางไหวไหมนะครับ มันมีตรงไหนให้กลางไม่ได้อาจจะพยายามให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นของ Kotoyuki และก็มีข้อสงสัยใดก็แลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปด้วยนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ